อาปูย
ดอกย่างไง
พี่น้องเอ้ย บักใหญ่ มโหฬารครับพี่น้อง
อืมเดี๋ยวเอาดอกพี่ก้อนเดี๋ยววะ
โอ้ย ได้ได้พอต้น
หลายอยู่พูดพูด
โอ้ ย
พูดพูดโอ้ยพี่โอ้ยอย่าปากอย่าปากพี่น้องอย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเก็บจะปุ้ยไร
อย่าปากอย่าปาก
อืม
ขันเขาหูแสดงว่าพี่น้องบอกเขาได้นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนครับวันนี้ก็มาพอกับสองบ่าวเช่นเคยกับบ่าวพุ่มครับพี่น้อง
บ่าวต้นครับพี่น้องมื้อนี้เขาสิพาไปหมายเก่าครับพี่น้องครับ
ไม่ได้บ่าวต้น
เอ่อเห็ดเพิงครับแล้วก็เห็ดก้อเขียวพี่น้อง
อืม
มื้อแม่นไปป่าเก่าได้หมู่บ้านนี่
ปลาเก่าว่าถ้าไปเก็บเห็ดหยังเห็ดเขาไข่เห็ดทานเออ
เห็ดทานเห็ดเขาไข่ แม่นมื้อนี้สิพาเบิ่งเห็ดเพิงกับเห็ดก้อเขียวครับ
แม่นครับ ย่างหลายเลยครับพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิสิมีบ่พี่น้องปะ
ครับผม
ไปเก็บกันเลยครับพี่น้องบ่ว่าหลายครับไปกันเลยครับอ่าพี่น้องเห็ดเผิงดอกงามๆครับ
ครับไปเลยครับ
ดอกแรกแห้งหวานของเฮาครับมื้อนี้
เห็ดเพิงตำรวจนี่ครับ
เห็ดเผิงตำรวจหรือว่าเห็ดเผิงทหารครับ
แม่น เห็ดเพิงทหารใจทหารมันก็ไล่แต่ว่าผู้
<laughs> โอ้ยสีกากีก็แม่นอันตำรวจเลยเนาะ
แม่น
โอ้ลืมเข้าไป ไปพี่น้องหาเห็ดไปนำกันครับมื้อนี้มันม่วนจวดๆครับเผิงตองครับ ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะ
แม่นบ่เผิงตองหรือเผิงดำมาพูดนะ
อืม เผิงดำเลยคือ
อืมก็อันเดียวแน่เดียวกัน
อันเดียวกัน
แม่นอันเดียวกันครับ
ดินเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง
ฝนก็น่าตกโอ้ย
แม่นผมทีมส่วงครับส่วงเห็ดกอครับพี่น้อง หวังว่าดอกสองดอกเหรอครับพี่น้อง
สอง สองดอกครับอืมตูมมัน
สองดอกเหรอ ตูมมันเห็นบ่
อืมตูมเห็ด ไม่ตูมมันหรอกตูมเห็ด
อืม นี่อีกบ่ว่าต้น
ก็สิบ่มีหรอกว่าพ่อ
ว่าต้นพ่อเห็ดเผิงครับพี่น้องแต่บ่ว่าเห็ดเผิงหยัง
เดี๋ยว
เออเออ ก็ดอกว่าต้น
สองดอก
โอ้ยงามแท้
เรียงกันเลยนี่ งามบ่
งามงามงาม
หันหน้าออกปึ้งสิแม่ว่าพูดนี่มั้ย
เออ
นี่ฮะ
งามขนาดพี่น้อง อืม
นี่ล่ะโอ้ยสามดอกอยู่
โอ้สามดอกว่าต้น
อืม
มานมานพี่น้องเห็ดเผิงมานี่
อืม ดอกน้อยๆก็เอาเนาะ
ครับ
เอาเบิดแล้วครับมันจะเป็นเห็ด
อืม ไป
ไปครับ
ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้สิมานบ่เผิงนกยูงครับพี่น้อง กับเผิงขาไล่ครับหมองนี่
ครับผลน้องยุ่งกำลังงามๆเลย
อืม ว่าเผิงขาไล่มันว่าต้น
โอ้เห็ดเผิงข้าวไร่คือดอกน้อยดอกเจ็ดว่าพวก
อ๋อ มันจะรีตน
มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้นนี่เนาะ
แมน ปลาต้นกับปลาพุ่มถิ่มส่วงไว้สองมือครับพี่น้อง
ครับ
ไปปลาอื่นสองมือครับ เอ่อกลับมาปลานี่มือที่สามครับ ตอนนี้ต้นเลยพี่น้องเอามันเบิ่งกันน่ะ
มันเขียวมันบ่มีน้ำ
เออสองดอกหมองนี่มันบ่มีน้ำครับจนแห้งเบิดล่ะ ไปไปเอาอีกดอกนึงมาต้นไป นำไปกันเลยครับพี่น้อง เอาย่างไปนำกัน
ดอกงาม
ใช่ล่ะ โอ้ยดอกนี้งามๆพี่น้อง ต้องออกทั่วป่าแท้
เห็ดก็เขียวครับ
เห็ดกอเขียวครับ
บ้านผมเอิ้นเห็ดกอไข่อยู่เด้
อืม แต่ว่าบ่หอมซ้ำเห็ดดอกไข่เนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นบ่หอม
อืมหอมหน่อยกว่าที่สามครับพี่น้องดอกนี้สิได้บ่เนาะบ่าวต้น
ได้อยู่
แข็งดีบ่
อืม อืม พอได้อยู่บ่พู
อืมพอได้เนาะ ไป ไปห่มใหม่พี่น้อง
หากันต่อนะครับ
หาต่อเนาะ
หาต่อ
<laughs> เป็นขาลายครับพี่น้องหมองละดอกสองดอกครับ
นี่ครับ ดอกที่สองครับอยู่บ่ไกลกันเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
แม่นครับมื้อนี้คือหมานแต่เห็ดเผิ้งเนาะพี่น้อง เผิ้งหยังบ่าวต้นนั่น
เป็นผลนุ่งๆมันเนี่ย
อยู่ในเหงาไม้
มันขึ้นมาน้ำนี่ใหม่
อืมนั่นน้ำอันนี้น้ำอีหยังไม้
นั่นน้ำกันนี่ใหม่เนี่ยมันบีดอกเห็นขนาดได้บ่าวพุ่มเลย
อืม จอบทาเลนพี่น้องบ่แม่นหยังดอก
เออ ชอบทาเล่นแล้วได้บ่าวพุ่มนี่ก็ได้
อืมเผิ้งขาลายอีกแล้วครับพี่น้อง
อืม
อืมขึ้นทั่วป่าแท้นี่
นี่ครับ
ได้ขึ้นแล้วเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นมันมามือไหนเขาได้
อืม
นี่ครับสองดอกมัน
ครับงามๆเลยเนาะ
สองดอกงาม
ไปพี่น้องไปหาน้ำกันครับ
อันนี้ครับ
มื้อนี้ ก็สิหมานบ่หมานกระลุ่นไปกับสองบ่าวคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เฮ็ดหยังบ่าวต้น
เห็ดส้มมาพุ่ม
งามขนาดพี่น้อง
นี่เห็ดส้ม
เฮ็ดส้ม
นะ
ไปไปเอาเฮ็ดเฮ็ดเผิ้งบาดนี้
เห็ดส้มอยู่หม่องไหน
อู้ยอยู่โคนต้นไม้บ่าวต้นดอกที่สองครับพี่น้อง เฮ็ดเผิ้งครับ
เห็ดเผิง
อ่าอยู่โคนต้นไม้
เห็ด เห็ดเผิงดำพี่น้อง
นะ
นี่ นั่นเห็ดเผิงดำตัวบ่าวพุ่ม
แม่นครับ ไป
ไปครับ
ไปมา
หากันตอนเลยครับบ่าวพุ่ม
บ่าวต้นบ่าวต้น
นี่ยังบ่าวพุ่ม
อีหยังขาวๆนั่น
โอ้มันไม่เห็นหลังหัวบ่าวพุ่ม
อุ้ยอีพ่ออีแม่นึกว่าดอกใหญ่ปะโถแท้
ไปเบิ่งกันหน่อยไปเบิ่งกันหน่อย
ใส่เบิ่งกันนะ เห็ดตะเบีย
บ่แม่นเห็ดละโงก
บ่แม่นติ อาปุ้ย
ดอกยางไง
พี่น้องเอ้ย บักใหญ่ มโหฬารครับพี่น้อง
อืมเดี๋ยวเอาดอกพี่ก้อนเดี๋ยววะ
โอ้ย ได้ได้บ่าวต้น โอ้ย
อืม
เห็ดละโงกยักษ์พี่น้องเอา
นี่ครับ
เสียดายมันบานเนาะบ่าวต้นเนาะ
แมน
ปาดอีพ่ออีแม่
เนี่ย
มาเด้อฝนเอ้ยพี่น้องโอ้ย
โอ้ยบุ้ ย
สุดยอดพี่น้อง ว่ามันเห็ดปวก
แม่นว่าแม่นปกตาบเนาะ
โอ้ย
นี่ครับ
ยาวขามันบ่าวต้นลอกขาออกก็ได้
เอาขาวเลยบ่
แม่นลอกถุงเท้าออก
อ่ะนี่
โอ้ยพุ่นให้พี่น้องยางไง
อาจับดอก ไม่ต้องลงมาได้บ่พุ่มหักดอกมันเนาะ
หักดอกก็ได้บ่าวต้นโอ้ยแกงได้หมอหนึ่งบ่าวต้น
นี่
เอาเอาใส่บ่าวต้น
โอ้ย
เบิ่งแต่ขาพี่น้องเบิ่งล่ำขา
อืมแม่น
ไป
จนเต็มตา
นี่ละ <laughs> จะเต็มตาพี่น้อง
เต็มเต็มก้นตาไม่ดอกกันไหม
ไปไปหารุ่นให้ละโงกน้ำสองบ่าวครับพี่น้องมือ
ครับผม
บ่าวหูว่าเห็ดละโงกออกแล้วอืม ไปไปนำหาเห็ดละโงกบานนี้
ครับไปกันเลยครับ
อ่ะแล้วหมูขาวบ่าวต้น
โอ้
มีดอกเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง
มันคือบ่เป็นหมู่เนาะบ่าวภูมิ
อืม
ถอดถุงเท้ามันซะ
บานเบิดเนาะเฮาบ่ได้มาสองมื้อเนาะ
บาน บ่ได้มาสองมื้อหนึ่งก็บาน
อ๋อ บานเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดดินครับ
เห็นดินไง
ใหญ่ส่ำใดบ่าวต้น
นี่มันยังซ้ำนี่แหละ
เห็ดดินใหญ่ครับพี่น้องเป็นหมู่เลยครับ
ครับ
จักดอกละบ่าวต้นว่าเห็นเป็นหมู่นี่
เดี๋ยวจังนับนี่ดอกแรกเลยบ่าวภูมิ
อ่ะ
ดอกแรก
ใช่ละดอกสองพูด โอ้ดอกสองดอกสามดอกสี่พุ่นน่ะ
อืมเป็นหมู่ได้ยังวะ
หลายแฮง ดอกใหญ่ขนาดพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหน้าแล้งซะมางามเลยครับ
นี่ดอกที่สองครับ นี่ดอกสาม
งามเนาะ ดอกสี่งาม
ใช่ว่าดอกดอกสี่ครับ
อ่ะให้ดอกห้า
ครับ สี่มันจะได้บ่วะเพื่อน
โอ
อุ้ย้
ย
นี่ดอกหาครับ ดอกนี้บ่ได้
ดอกนี้บ่ได้เนาะ
ดอกนี้อ่าดอกนี้ได้อยู่
เนาะบ่ต้องเอาดอกว่าต้น
บ่ต้องเอามาพูด
อืมปกไว้คุ้มไว้อืม
หาดอกครับ
หาดอกพี่น้องนี่มองนี่
มีแต่ดอกใหญ่ๆสำนะบ่าวภูมิ
เบิ่งพี่น้องเห็ดละโงกเต็มกระตา
<laughs> แล้วโง่กับเต็มตา
โอ้เป็นแพเลยครับพี่น้อง อืม
เห็ดดินครับเห็ดดิน เห็ดดินใหญ่สำนะ
งามขนาดนั้นว่าต้นเนาะ
ผมเห็ดดินหน่อยธรรมดาเลยบ่าวภูมิ
อืม
คันเห็ดดินธรรมดามันก็สิดอกน้อยกว่านี้แม่บ่าวภูมินะ
แม่นบ่ครับ
แม่น
บ่บอกบ่ฮู้นี่
โอ้ย นี่เขาเริ่มมาแล้ว บ่บอกก็บ่ฮู้แล้วพี่ดอกนึงมาภูมิ
<laughs> อืม แม่นบ่
สองดอก
ได้ล่ะ
สามดอกสี่ดอก
อุ้ย อ้าวเก็บไปนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ มันหมานครับเฮ็ดหยังก็เอาเฮ็ดทุกทิศทุกแดนก็เอา
โอ้ยบ่สุที่ทั่วแดนเด้อเห็ดมีซื้อมีเรามีก่ออยู่เด้
แม่นบ่
เออ
ก่อซื้อหยังล่ะบ่ต้น
อืมบ่ได้
ฮะ
อืมได้อยู่ฮะ
ก่อเฮ็ดซื้อหยังล่ะ
ก่อกับเห็ดเห็ดเห็ดขาว
แม่นบ่
อืม บอกไปทั่วเอานี่ก็ได้โอ้ย
ก็ว่ากันไปแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดกอเขียวครับพี่น้อง
อืม
อืมหลายดอกแฮง
เขียว อืม ดอกนึงมาพู
บ่เห็นดอกนี้
เอาอยู่บ่บ่ต้องเอาดอกมาพูดอกนี้
บ่ต้องเอาดอกนั่นอีกสองดอกมันว่าต้น
เดี๋ยวเอาเห็ดเผิ่งก่อน อันนี้เห็ดเผิ่งดำ
อืม
นี่ครับ
คนบ่เข้าป่าแล้วบ่ต้นเนาะ
แม่นแม่น
นั่นสองดอกพี่น้องนี่น่ะ
นี่ดอกเดียวตัว
ว่าผมเห็นสองดอกแล้วล่ะ
ไหน
อยู่ข้างใต้นำแม่น
แม่นอยู่บ่ว่าพุ่ม
นั่นน่ะเออสองดอก
โอ้ยดอกตูมมัน
ดอกจุ่มมันพี่น้อง
ไอ้ดอกตูมเห็ด อืมว่าพุ่มนี่
มันมันพี่น้องมันมีอีกว่าว่าต้น
นี่นี่ขุดตั้งขุด
ไป ย่างไปนำกันครับพี่น้อง
สองดอกตัวอยู่นี่
สองดอกบ่าวต้น
เออ
งามๆเลย อืม ดอกอ่อนหลายครับ
โอ้ยมันนี่เข้าหมาน
มันมัน คนบ่เขาเนาะบ่าวต้นเนาะ
อืม นี่ครับมันก็ต้องเรื่องว่าเป็นดอกตูมก็มีบ่าวพุ่ม
อืม
อย่าปากเด้อพี่น้องเด้ออย่าปาก
อืมอย่าปากดังครับพี่น้อง
เดี๋ยวข้าเจ้าสิได้เงิน จะน่าเป็นจุ่มเลย
แม่น
นี่ครับคือสีดอกนึงมาหุ้ม
มันใหญ่ปานใดเนาะ
อืมนั่น
เห็ด กอเขียวครับ
เห็ดก่อเขียว
เห็ดดินใหญ่ครับ
นี่ได้บ่
หลายแท้ๆเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวต้นเนาะ
อืมได้อยู่นั่น หลายมันนี่เห็ดดินใหญ่หลาย
อืมเป็นหมู่สองครับ
อืม
อร่อยนี่ก่อนบ่าวต้น
เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
อืมหอมงามขนาด
อืม เห็ดดินใหญ่ยังคือหลายแท้มื้อนี้ คือดอกนึงมาหุ้ม
ไป หมานๆพี่น้องมื้อนี้
อืมอย่างงามเลย
ไปล่ะมีอีกบ่
นี่
นำไปกันเลยบ่าวต้น
มาต้นเห็นหน่อยด้วยบ่พูด
ไปล่ะอยู่ไส นี่สิ
โอ้พี่พี่
แม่นบ่
มาต้นไปเลย อืมดอกนี้โอ้ดอกนี้บ่ได้ดอกมาพูดนี่
แม่นบ่ โอ้ยหมานๆพี่น้องสิเต็มตาแล้วครับ
เต็มเลยขนาดย่างมากเลยกระเครื่องตานี่
แม่นๆครับ พี่น้องไปหาน้ำกันครับ อืม ซ้อมไปนำกันครับเหลืออีกสองดอกครับพี่น้อง
ผึ่งดำ
เพิ่งดำบ่
มันเป็นผึ่งเลี้ยง ดอกหนึ่งมาพูด ดอกใหญ่เนาะมองนี่
อืมงามเนาะ แข็งดีบ่บ่ต้น
งาม แข็งแล้วนี่
อืมแข็งคือใหม่บ่
คือ
บ่ต้นพอเห็ดเขียวครับพี่น้องย่างหลายดอกครับ แต่ละบ่ต้น เอา เอาบ่ต้นก็เอากระตาว่างไว้นี่
ก็เฮ็ดที่หันได้บ่พูด
เห็นบ่เก็บม้วนถือก่อนก็ได้บ่ต้น
เนี่ยมา
พี่น้องไปเบิ่งนำกันครับเห็ดเขียว ออกเป็นแพร่เลย
อย่าเหยียบเด้ เดี๋ยวว่าพุ่มจะเหยียบ มันกำลังขึ้นมาคู่นั่นดอกงามงาม
แม่นครับ อืมกำลังซ้อมอยู่พี่น้องว่ายามใดมันสิออก
เนี่ย โอ้ โอ้ย
โอ้ยเป็นหยังล่ะบ่าวต้น
มันของเคี้ยวไหม
<laughs> พี่น้องเบิ่งบ่าวต้นเฮ็ดหยัง
โอ้ยตายตายตายเห็ดข่อยเห็ดข่อย
<laughs> เดี๋ยวค่อยเลี้ยงใหม่บ่าวต้นเก็บก่อน
เนาะ
อืม อืม
เห็นบ่บ่าวพุ่ม
อ้าวเดี๋ยวบ่าวต้น
อย่าเหยียบเด้
บ่เหยียบหรอกบ่าวต้น
มันจะเหยียบเห็ดข่อย
อืม
นี่ครับ
เห็ดเจ้าใหญ่ปานใด
พี่ มันบอกใหญ่มันงาม
หืม
นี่พูดโอ้ยน้องเอ้ย
อืม อ่ะเดี๋ยวค่อยเลี้ยงแม่บ่าวต้น
โอ้ย
เบิ่งเด้อพี่น้องบ่าวต้นเตะกะตา อีกสองดอกครับพี่น้องงามเลยครับ เป็นอุ้มเลยเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นลุงนี่มันเน่าถิ่มก็มีบ่พูด
อืม แต่เฮาบ่มามื้อนี้
อืมคือสิเน่าถิ่มเบิดเลย
คือสิพลาดเนาะบ่าวต้นเนาะ
คือสิพาในกำลังดอกงาม
อืม เลี้ยงกะตาแล้ว
เลี้ยงกระต่ายในเลี้ยงเห็ด
<laughs> เฮ้ย
เอามา
มีอีกบ่
นี่นี่
ไป นำไปนำกันครับพี่น้อง
นำมาเลยนำมาเลย นี่ มันแง่ขึ้นมา ได้บ่อ่าได้อยู่บ่ฮู้
อืม มีอีกบ่นี่
มีมี
โอ้ย ออกเป็นแพร่เลยบอกว่าต้น
มาบ่ฮู้ ที่เอาแต่ดอกนี้ไม่มาพุ่มไม่มาให้ไปเปิดมาเลย
อืม มีแต่ดอกงามๆครับ
อืม มีแต่ดอกงามๆเลยมื้อนี้
เบิดเลยเห็นบ่
เบิดแล้วบ่าวพุ่ม
พาพี่น้องซ้อมไปนำกันครับ
ซ้อมไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พูดพี่พี่
อ๋อแม่นบ่ มีสองดอกต้นละพักสามดอก
โอ้สามดอกพุ่นมันหลายอยู่พุ่นพุ่น
โอ้ย โอ้ย
พุ่นพุ่น
โอ้ย
พี่
โอ้ย
อย่าปากอย่าปากพี่น้องอย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเก็บจะปุ้ยไหล
อย่าปากอย่าปาก
อืม
ขันเขาหูแสดงว่าพี่น้องบอกเขาได้นี่ ซ้อมมึงเด้อบ่าวภูมิขันคนมาหลายๆแสดงว่าพี่น้องบอก
อืม ครับผม พี่น้องเขาก็จะบอกตัวเขาอยากเก็บคือกัน
อืม มาพี่มาพี่ เอาดอกพี่ป้อง โอ้ยดอกจุ่มๆเลย
เป็นเป็นพี่น้อง
อืมคืองามแต่น้อยสะออนเห็ดอย่างนี้ครับ
โอ้สะอาดหลาย เอาดอกนี้ก็มาต้น
ใส่ใส่
นี่เอาต้นปั๊บมันไม่เห็นดู นั่นนั่นตูมนั่นน่ะ
ใส่ใส่อุ้ย
เออนั่น
มันกำลังสิออกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดที่ใจเห็ด
เอาเอา อืม
พี่น้องอย่าบอกผู้ใดเด้
บอกไปละ
ขันคนมากแสดงว่าพี่น้องบอก
อืม
คนสิเกลียดนะมุเจ้าอย่างขนาดนี้มุเจ้าบอกอื่น
มาเด้อพี่น้องมาเก็บสองบาวครับ
พี่ เต็มเลย
เอาเอาเอา
ขันพี่น้องมาเองบ่เป็นหยังครับแต่อย่าบอกผู้อื่นมาเด้อพี่น้อง
เอาเก็บเอาครับมาต้น อืม
อืม
เอาดอกนี้บัน
เห็ดจ้าเห็ด
อืม
มันคืองามครับแท้
โอ้สวยเลยครับพี่น้อง มีอีกปะ
พูดเป็นแพร่เลย
โอ้ย
ว่าพูดเลย
ไปละ มันจะดอกง่ายพี่น้อง โอ้ เอาอยู่ละ นั่นนะ
ว้าย เห็ดเห็ด
โอ้สะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง โอ้บ่ มาหาไปนำกันครับพี่น้อง
หาไปนำกันครับ
ครับ
อืม
กำลังงามๆเลย
กำลังงามๆครับ
เหยียบไปก็มีครับพี่น้อง
อืมเป็นดอกตูม
อืมดอกตูมเหยียบไปก็มีครับ ใส่อีกดอกนึงได้ขึ้น ได้ละ เขาไปไหนเถอะ
นี่คือบ้าพุ่ม
อืม เห็นแล้วครับกำลังออกกำลังซ่อมเบิ่งพี่น้องว่าจะออกมือใด
อืม มันหันออกแล้ว
ออกแล้วครับ หมูไหมครับพี่น้อง เป็นอย่างที่มีสองดอกเนาะ
กำลังเห็น
กำลังเห็นครับ
ครับ
งามพี่น้อง ตื่นเตียวตื่นเตียวครับ โอ้
ครับ
คิดว่าจะได้เก็บไม่เขียวหลายเป็นนี่เนาะ
เนี่ยไปกันเลยนะพี่น้องเนาะ
มีอีกบ่ว่าต้น
บ่พูดกันว่าพูดหาต้องผม
เห็ดสมครับ ดอกใหญ่ๆเลย
อืมตีละขาเป็นขาเลยครับ
เป็นหวานอีกดอกนึงครับพี่น้อง
แม่น นี่ครับ
อืม
มีดอกเดียวพุ่นนี่ปกติมันออกเป็นหมูกันได้ป่ะพุ่ม
เอาต้นคือจังเห็นมันเน่าแม่นบ่
แม่นมันเอาเห็ดผึ้งเหลืองตัวเน่า
แม่นบ่สองดอกครับ
อืม พี่ พี่พี่พ่อพุ่ม
แม่นบ่
นี่ครับ
อืม
มีสำนีบ่เนาะ
มีคำนี้ล่ะบ่าวต้นเห็นหลายกว่านี้ก็สิคือสิมีหลายอยู่
แม่นบ่อีกก็ถึงอีกอยู่
<laughs> อ่ะพี่น้อง
ไปครับ
เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง ย่างมาจนขาลากครับ
ย่างมาเจ้าขาลากพ่อเห็ดผึ้งขาลาย พี่น้องเอ้ย
อืม อ่ะประมาณนี้เนาะบ่าวต้นมื้อนี้เนาะ
หมาน่ะเนาะสิเต็มตาล่ะ
แม่นผึ้งดำครับพี่น้อง
เพิ่งนกขุมมันละบ่าวพุ่ม
อืมผึ้งดำ
อืมนั่น
แม่นบ่เอาผึ้งเหลืองกันจักดอกพี่น้อง
บ่หน้ามันแตกๆนั่น อืมเพิ่งเลี้ยงหน่อยเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
อืม
นี่ครับ
มีดอกเดียวเท่านั้นพี่น้อง
อืม อ่ะก็บ่น้อยเด้อบ่าวพุ่มดอกใหญ่อยู่
อืมบ่น้อยดอกบ่าวต้นว่าเห็ดระโงกแม่นบ่
จักเห็นโง่จักเห็นหยังบ่าวพุ่ม
ย่างไปเบิ่งกันน่ะ
ย่างไปเบิ่งก่อน
พี่น้องย่างไปเบิ่งนำกัน แม่นบ่เนาะเห็ดระโงก อาจจะแม่นเห็ดระโงกบ่าวต้น อ่าแม่นเห็ดระโงกตัวละบ่าวต้น
บ่แม่น
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นบ่
บ่เห็ดเบียร์บ่าวพุ่ม
แม่นบ่
อืมเห็ดเบียร์
บ่แม่น เห็ดเบียร์ครับต้นเห็ดเขียว
ครับ
อ๋อดอกงามๆเลยครับพี่น้อง
อืมนี่ครับ
อืม ที่นี่ดอกเดียวเนาะ
มันต้องมีหมู่บ่าวพุ่ม
อ๋อสองดอกงามเลย อ๋อ
สองดอกสวยๆนะครับ
งามแท้บ่าวต้น
อืมก็เบิ่งผู้เก็บที่ล่ะบ่าวพุ่ม
อืม แม่นอยู่เจ้างามบ่
เออเฮารอ
<laughs> โอ้ย เบิ่งหน้าตาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ว่าเพิ่นรอเหรอวะ รอเสาบ่
แม่นตัว พวกรออายไปเบิดแล้วอายเสา
มองอีกสองดอกครับพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังบ่าวพุ่ม
เฮ็ดเผิงอิหยังกับบ่าวต้น
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่นนกยูงมันบ่เออนั่น
แม่นไปเอาอีกดอกหนึงบ่าวต้น นะครับหมุดเป็นนั่งกันครับ อ้าย นี่ครับอีกดอกนึงงามเลยพี่น้อง
อืมขาขาใหญ่แท้
ขาเป็นขาเนาะบ่าวต้นเนาะ
อืมนี่ครับสองดอก กำลังจุ่มๆเลย
เขาได้เฮ็ดอย่างไรครับพี่น้องมื้อนี้
อืม เห็นได้เฮ็ดอย่างไรเด้อมื้อ
ลุ้นไปกับสองบ่าวเช่นเคยครับพี่น้องบ่ผิดหวังครับ
ครับผมไปเลยครับ
ผึ้งหวานครับพี่น้อง
อืมนี่ครับ
กับเห็ดเขียวครับอยู่หม้องเดียวกัน
ผึ้งหวาน
อ่ะเห็ดเขียวบ่าวต้น
เขียว
นี่ครับ
จะมีดอกเดียวเนาะ
อืม มันมีดอกเดียวแล้วบ่าวต้น
มีหลายกว่านี้ก็บ่
อืมคน
โอ้ยนี่
คนคือเจ้าก็มาหานำเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น เมื่อกี้พอเขาบอกอยู่สองคนเนาะบ่าวพุ่ม
อืมเรียกว่า มีแค่สองบ่าวเขามาหาเห็ดครับพี่น้อง
แม่น เสียได้ว่าเขาเจ้าก็มา
เห็ดแง่พี่น้องสองดอกครับ
อืม มีแข่งขาลายคือดอกน้อยแท้ ขึ้นใหม่บ่บ่าวพุ่ม
แม่นเลยคือบ่าวต้นเห็ดเขียวครับ
อืม
กับเห็ดเผิงดำครับ
อืม นี่ครับ
อืม อ่าเห็ดเผิงดำพี่น้องดอกนึง
งามต่อ
งามเนาะ
งามอยู่ผิดแต่มันมีหน่อย
อืมว่าต้นพอเห็ดเขียวเหรอครับพี่น้อง มองไม่ครับ ใช่ล่ะ อืม
นี่จะมีดอกเดียวได้เด่น
แม่น ดอกเดียวก็เก็บพี่น้อง
อืมเจอกันงามงาม
งามเนาะ
อืม
ย่างไปกับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นครับไปเพิ่นกาแฟครับพี่น้อง
นี่ครับ
เดินไปทั่วแล้วเนาะบ่าวต้นเนาะ
อืม บ้านเขาเออเห็ดผึ่งกาแฟดีนะบ้าพุ่ม
แม่น แต่ห้องที่เล่นเนาะ
อืม
ตั้งชื่อให้มันมั่ว
พุ่นกับเห็ดผึ่งกาแฟคือกัน
ไปไปเก็บน้ำกันครับพี่น้องย่างไปเลยบ่าวต้น ย่างยาว
เอาเลยยังมาเลย
อืม
ร่องของใหม่เลย
<laughs>
ของใหม่ล่มช่วงเลย
บอกไปล่ะ
ไอ้ที่ว่าบ่บ่ได้ว่าพุ่มเลย
ใช่ละบ่าวต้นทางไหน
อืมสิ
ไปน้ำกันครับโอ้นั่น
ที่นั่น โอ้ย
ว่าบ่ผิดคำจักไผดอกโอ้ยนั่น
บอกแล้วกู โอ้ยเนาะ อืม อย่างนั้น
ครับ
อืม
ปลานี่มันอยู่
นะครับ
เนาะ
มานอยู่
มันในผึ่งเนาะ เห็ดเขียวพี่น้องดอกนี้ได้บ่เนาะ
อืมที่นะ มันอยากขึ้นไหลมันหมุนแง่ขึ้นมาตรงนี้
อืม
ไหนบ่เนาะโอ้ไหนดอกว่าพุ่ม
ได้บ่ ได้อยู่ดอก ไปเอาให้ผึ่งแง่บ่าวต้น
นี่ เอาเบิด
นำบ่าวพุ่มเลย
น้ำบาวต้นเลย
<laughs> อ้าว
ถึงขาลาย
เห็นขาลายครับมองว่าดอกสองดอก
บ้านกะน้อยบ้านบ้านผมเอิ้นเห็ดผึ่งแง่
แม่นครับ
แต่ถ้าอื่นๆเห็ดผึ่งขาลายนะ
อืมเอื้อนได้เบิดละบ่าวต้น
เอิ้นได้เบิดเลยเพราะชื่อเดียวกันอืมเห็ดผึ่งนุ่ม
ให้เพิ่งนุ่งพี่น้อง
อืมกำลังสิออกใหม่บ่พุ่ม
อืมไปเอาให้เพิ่งแย่กันพี่น้อง
พี่เป็นไงครับพี่ว่าพุ่ม
ยางนับกัน ดอกเดียวบ่าวต้น
ดอกเดียวบ่พุ่ม
อืม
นี่ครับ
ระว่างกระตาไว้ไก่แต่ว่าต้น
มันเขามาอยากมามาพุ่ม
อ้าวพี่น้อง
ว่างกระตามไปพี่
สองเบาสีมือเฮือนมาซ่านครับเอาเห็ดไม่เบิ่งครับ
ครับผม นี่ครับ
มีเห็ดหยังในบ่าวต้น
มีเห็ดดินใหญ่ครับเห็ดเผิงขาลายเห็ดเผิงเห็ดสารพัดเห็ดเผิงครับ
แม่นครับ
แล้วก็เห็ดสมบกี่ดอกนะครับแล้วก็หลายสุดก็เห็ด
อืม
เห็ดกอเห็ดกอเขียวแต่ว่าพื้นที่ข้างนี้สิเอิ้นเห็ดเขาไข่เขียว
เห็ดเห็ดกอเนาะ บาง แม่นบ่
มันสิมีสองเขาไข่เด้อว่าพุ่ม
อ๋อ
อันนี้เห็ดเขาไข่เขียวเขียวแห้งแต่บ่แต่มันบ่หอมตอนเห็ดเขาไข่แบบที่เราไปเก็บปลาหมู่บ้าน
อืม อ่า
แม่นตัวนั้นสิหอม
ครับผม เนาะเฮาสิมือเฮือนเมื่อซ่านล่ะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับฮักหน่อยๆก็ให้ฮักนานๆครับสำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจังพอคลิปหน้าครับ